สวัสดีค่ะ วันนี้พี่อ้อยจะมาทำรีวิวนะคะ อันนี้นะคะเป็นของลูกสะใภ้นะคะ ลูกสะใภ้พี่อ้อยนะหรือแม่น้องซีนะคะเขา ซื้อของขวัญให้พี่อ้อยตอนปีใหม่เนาะก็ลูกบอกว่าครั้งแรกเขาบอกเขาจะไปห่อ ห่อแล้วก็จะเอามาให้แม่ แต่เจ้าลูกชายบอกว่า มีถุงอยู่แล้วห่อทำไมไปห่อเดี๋ยวแม่ก็ต้องแกะอยู่ดีนะคะเขา ก็เลย ไม่ได้ห่อนะคะ แล้วก็ให้น้องซีเป็นคนเอามาให้นะคะ น้องซีเขาก็เดินถือถุงเนี่ยเดินเดินถือถุงเนี้ยนะคะเลยเดินตามพี่อ้อยเดินตามพี่อ้อยอ่ะมาอ่ะมาเราก็ไม่รู้อะไรเนาะเราคิดว่าเด็กถือเอามาเล่นๆนะคะก็คิดว่าเขาจะถือเอามาเล่นๆอะไรประมาณนั้นเนาะพี่อ้อยก็ไม่รู้นะว่าหลานเอามาให้นะคะ เสร็จแล้วเขาก็บอก อาม่า อ่ะมาม่าให้เอามาให้อะไรอย่างเงี้ยนะคะ ก็เลยแบบพี่อ้อยก็ไม่รู้มันคืออะไรเนาะเห็นข้างนอกเราไม่รู้นะคะ แล้วก็เปิดถุงออกมานะคะ คือกระเป๋านะคะ เป็นกระเป๋าสตางค์เนาะ <laughs> เขาที่จริงอะเขาปิดอยู่นะคะ แต่ว่าพี่อ้อยอะเปิดออกมานะคะ เป็นกระเป๋าสตางค์ ยี่ห้ออะไรพี่อ้อยไม่รู้นะแต่ว่าลูกชายพี่อ้อยบอกว่ามันมียี่ห้อนะคะ ราคาก็ถือว่าแพงอยู่เนาะเป็นกระเป๋าเหมือนกับวัยรุ่นวัยรุ่นใช้นะคะ เพราะว่าเขามีโบมีอะไรอย่างนี้เนาะก็คือเอาจริงๆน้องแพรก็จะให้กระเป๋าสตางค์พี่อ้อยบ่อยเนาะ ก็เมื่อปีก่อนนู้นก็ให้กระเป๋าสตางค์พี่อ้อยมาใบพี่อ้อยก็ไม่ได้ใช้เนาะบางทีลูกก็น้อยๆนะคะก็จะบอกว่า ให้กระเป๋าใหม่แม่แม่ไม่ค่อยใช้เลยอะไรประมาณเนี้ย ก็คือพี่อ้อยอาจจะเป็นคนที่ แบบเสียดายนะคะ ของเก่าเนาะถ้ายังใช้อยู่ได้ยังไม่เก่าจนแบบดำปีหรือว่าขาดหรืออะไรเนาะพี่อ้อยจะไม่ค่อยเปลี่ยนนะคะ ลูกแรกเลยจะเป็นสีดำเนาะพี่อ้อยก็ใช้จนแบบเขา เป็นสีที่แบบด้านๆเนาะพี่อ้อยก็ยังใช้อยู่ตอนทุกวันนี้ก็ยังเก็บไว้อยู่นะคะ เพราะใบนั้นก็แพงเนาะแล้วก็มาใบที่สองก็เป็นสีเขียวจาก ลูกซื้อให้ แล้วก็ใบที่สามอ่ะก็ยังเก็บอยู่ อันนั้นใช้บ้างไม่ได้ใช้บ้าง ใบนั้นจะใหญ่กว่าใบนี้นะคะ ก็จะมีผู้แบบมีผู้เป็นสีเงินเงินนะตอนนั้นเนาะแต่ตอนนี้น่าจะเปลี่ยนสีแล้วเพราะนานเกินนะ แล้วก็ใบนี้นะคะ ก็เป็นอีกใบหนึ่งนะคะ ที่ลูกน้องแพรซื้อให้นะคะ น้องแพรก็คือแม่น้องซีนะคะตัวข้างในเนาะก็จะเห็นว่าเขาสามารถ เสียบการ์ดนะคะ ใส่แบงค์นะคะ เสียบการ์ด ตัวพี่อ้อยอะนะคะ จะเวลาที่เป็นกระเป๋าแบบนี้เนาะพี่อ้อยก็จะแยกแบงค์นะคะ จะเป็นแยกแบงค์พัน แยกแบงค์พันแบงค์50 แบงค์100แบงค์50แบงค์20อะไรอย่างเงี้ยคือพี่อ้อยจะแยกไว้เป็นส่วนๆนะคะพี่อ้อยจะไม่แบงค์พี่อ้อยจะไม่ใส่รวมกันนะคะจะแยกเนาะเหมือนก็จะแยกไว้เป็นช่องๆเลยว่าเป็นแบบไหนแบบไหนแล้วเวลาเราใช้เราใช้ง่ายแล้วมันมีเคล็ดลับอยู่อย่างนึงนะคะการเก็บตังค์เนาะอันนี้พี่อ้อยยังไม่ได้ใส่นะคะเพราะว่ากระเป๋าพี่อ้อยเพิ่งมาเปิดดูเนาะ ตังค์ที่เราจะเก็บนะคะเวลาเราเก็บตังค์เนาะให้ใช้เป็น เรียงให้เป็นเรียบร้อยเลยนะคะเรียงให้เรียบร้อยนะคะให้ไปทางเดียวกันเนาะแล้วเวลาใส่เนี่ยเอาหัวลงนะคะเอาหัวลง เอาหัวลงหมายถึงว่าถ้าสมมุติว่า เป็นรูปในหลวงเราก็เอาตรงรูปหัวลงนะคะ อย่าเอารูปหัวขึ้นเพราะว่าเอารูปหัวขึ้นอ่ะมันเป็นเคล็ดลับอย่างหนึ่งนะคะที่เขาบอกว่าถ้าเอาหัวขึ้นอ่ะหมายถึงว่าเงินตัวเนี้ยสามารถที่จะออกจากกระเป๋าเราได้ตลอดเวลาแต่ถ้าเราเอาหัวลงนะคะก็เหมือนกับเป็นการที่เราจะได้เงินเข้ามาในกระเป๋าเราอยู่ตลอดเวลานะคะในกระเป๋าเราก็จะมีเงินเพิ่มขึ้นเพิ่มขึ้น พี่อ้อยลองใช้แล้วนะคะเทคนิคนี้เนาะเพราะว่ามีอาจารย์คนนึงนะคะเขาสอนมานะแล้วก็พี่อ้อยไม่ได้ดูคลิปเขาหรอกแต่ว่าพ่อเด็กอ่ะเขาดูคลิปแล้วเขาก็มาบอกพี่อ้อยเนอะว่าให้ทำแบบนี้อะไรประมาณนั้นน่ะพี่อ้อยก็ลองทำแล้วได้ผลนะคะได้ผลก็คือเหมือนกับเราจะเก็บเงินอยู่เนาะแล้วก็เราก็จะมีเงินเข้ากระเป๋าเราเรื่อยๆอะไรประมาณเนี้ยถ้าเราไม่ได้ใช้ไม่ได้อะไรนะคะคือ มันก็จะอยู่กับเรานะคะแล้วก็จะมีเสริมมีเพิ่มมีเพิ่มเข้ามาเพราะว่าเราเอาด้านหัวลงไปในกระเป๋านะคะก็เหมือนกับมีเงินเข้าเนาะถ้าเอาด้านหัวออกก็จะเป็นเงินออกอยู่ตลอดนะคะลองทำดูนะคะลองทำดูเคล็ดลับอันนี้ ไม่สงวนลิขสิทธิ์นะคะสามารถบอกต่อได้เนาะบอกต่อได้แล้วก็เงินที่จะอยู่ในกระเป๋านะคะจัดเรียงให้เป็นระเบียบนะคะเพราะถ้าเงินไม่เป็นระเบียบเนี่ยชีวิตเราก็จะยุ่งเหยิงเนาะ ชีวิตเราก็จะยุ่งเหยิงยังไงยังไงก็ อาจจัดเรียงให้เป็นระเบียบเรียบร้อยนะคะจะเป็นสมัยก่อนจะมีแบงค์10ใช่ไหมแบงค์10แบงค์20พี่อ้อยจะไว้ช่องหนึ่งแล้วก็แบงค์50ก็จะช่องหนึ่งแบงค์100ก็จะช่องแบงค์500ช่องแบงค์พันช่องพี่อ้อยจะไว้แบบนี้ตลอดนะคะถึงว่าถ้ากระเป๋าเรามีช่องน้อยนะมีสักประมาณ3ช่องเนาะเราก็จะเรียงไล่มาเลยนะคะคือจะเป็น20 50 100แล้วก็500 1,000อะไรประมาณนี้นะคะพี่อ้อยจะเป็นคนแบบนั้นจริงๆนะคะเพราะว่าเรื่องนี้เป็นเรื่องอะไรที่แบบพี่อ้อยจะเป็นคนที่แบบ จะ จะเป็นคนที่แบบถ้าเห็นใครอ่ะเหมือนกับลูกพี่อ้อยอย่างเงี้ยเรียงกระเป๋าตังค์ไม่เรียบร้อยอย่างเงี้ยพี่อ้อยก็จะเป็นคนแบบดึงออกมาเลย แล้วก็จะมาเรียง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 ให้ลูกก็คือเวลาใช้อ่ะมันก็จะใช้ง่ายขึ้นนะคะ ใช้ง่ายขึ้นด้วย แล้วก็เป็นระเบียบเรียบร้อยเนาะในเมื่อในส่วนที่เราเก็บเป็นเงินทองเนี่ยไม่ใช่ว่าเราพอเราไปซื้อของปุ๊บเขาทอนมาเท่าไหร่ปุ๊บกำใส่กระเป๋ากำใส่กระเป๋า อันนั้นอ่ะมันไม่ใช่นะคะ ไม่ใช่นะคะ เพราะว่าเวลาเราจะใช้อ่ะเหมือนกับเราจกเงินออกมาเนี่ย เงินก็จะยับยับอะไรประมาณเนี้ยเราก็จะไม่ชอบใช่ไหมคะ ในเมื่อเราไม่ชอบแบงค์ที่ยับยับที่เขาทอนมาให้เรา เพราะฉะนั้นเวลาเราเก็บเงินก็เรียงให้เป็นระเบียบเรียบร้อยนะคะ แล้วก็เก็บให้ได้แบบ แบ่งให้เป็นสัดส่วนเนาะก็พี่อ้อยก็ทำคลิปนะคะทำคลิปนี้ให้ดูนะคะว่า รีวิวของขวัญปีใหม่จากลูกสะใภ้นะคะ ก็น่ารักน่ารักมาก ๆ เลย ก็แม่ก็ขอบคุณน้องแพรนะคะ ขอบคุณมาก ๆ เลยเนาะที่ปีใหม่ทีก็คิดถึงแม่เนาะถึงเราจะอยู่ด้วยกันนะคะ ไม่ค่อยได้พูดกันก็จริง แต่ว่า เขาก็ยังมีส่วนที่แบบเก่งๆเราหน่อยๆอะไรประมาณนั้นเนาะแต่พี่อ้อยไม่ใช่คนดุนะคะ พี่อ้อยเป็นคนที่หยวนหยวนอะไรก็ได้อะไรก็ได้ ถ้าทำแล้วไม่มีปัญหาในครอบครัวนะคะ คือพี่อ้อยก็ โอเคแล้วเนาะให้เขารักลูกรักหลานเราเราก็พอใจแล้วนะคะ ขอบคุณนะคะ ขอบคุณน้องๆที่เข้ารับชมคลิปนี้นะคะ ชอบพี่อ้อยฝากกดไลค์กดแชร์เนาะคอมเมนต์ใต้คลิปพูดคุยกับพี่อ้อยได้นะคะ ขอบคุณมากๆเลยนะคะ ขอบคุณค่ะ